วันนี้ผมจะมาทำที่ขันจุกลมตรงนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้เจอปัญหาก็คือมันจะมีลมออกมาตรงนี้นะครับ เกิดจากตัวจุกข้างในเนี่ยมันคลายตัวนะครับ พอมันคลายตัวแล้วลมมันก็จะออกได้ ดังนั้นเราต้องทำตัวศรที่จะมาขันตัวจุกข้างในนี่นะครับ ซึ่งมันก็มีขายอยู่นะ ถ้าใครสนใจก็คลิกตะกร้าไว้ตรงนี้นะ พอเราเจียเสร็จแล้วมันจะเป็นร่องแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเข้าล็อกพอดีกับตัวจุกขัน ขันหรือว่าไขออกได้นะ ทีนี้เราได้ตัวนี้แล้วนะ แล้วก็เอามาขันมันเลย ขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองเอาน้ำสบู่น้ำสไลด์ตอนนี้ฟองไม่ขึ้นแล้วนะครับ แก้ปัญหาตัวจุกมันหลวมได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเครื่องมือสำหรับ DIY ก็สามารถคลิกที่ตะกร้านะครับ สั่งซื้อได้นะ ตัวละ สิบยี่สิบ บาทเองนะครับ